รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ทีมงานเราพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ในสถานที่ในการเตรียมกล้าไม้ของไม้ดอกไม้ประดับนะคะแต่ที่นี่ไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าเป็นสถานที่ในการกระจายไม้ดอกไม้ประดับทั่วประเทศเลยนะคะรวมถึงต่างประเทศด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะยังเป็นส่วนสำคัญในงานพระราชพิธีต่างๆด้วยค่ะที่นี่นะคะเขามีผู้บริหารเป็น Young Smart Farmer ค่ะซึ่งจะน่าสนใจอย่างไรบ้างนั้นวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ DD Flower Farm ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็ลงพื้นที่แล้วค่ะอยู่ในพื้นที่จริงที่ DD Flower Farm นะคะอยู่กับเจ้าของที่นี่เดี๋ยวมาพูดคุยดีกว่าน้องรีมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องรีมแนะนำคุณผู้ชมเลยค่ะ
ค่ะดีมนะคะ ก็ศิริศลาค่ะ ก็เป็นเจ้าของ ดี ดีฟาร์มนั่นเองค่ะ ดี ดีฟาร์มดอกไม้เมืองสุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะ ทำไมเราต้องมานั่งกันกลางแดดแบบนี้ด้วยน้องดีม
<laughs> อันนี้คือเกษตรกรตัวจริงค่ะ เกษตรกรตัวจริงต้องอยู่กลางแดดอย่างนี้ต้องทนแดดได้ค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะทีนี้ต้องถามก่อนว่าสำหรับ DD Flower Farm เนี่ยค่ะเป็น
ค่ะ
เป็นสวนดอกไม้อย่างเดียวหรือว่าทำอะไรยังไงบ้างคะเริ่มมาได้ยังไงเอ่ย
เราไม่ได้เป็นแค่สวนดอกไม้อย่างเดียวนะคะ เราเป็นฟาร์มผู้ผลิตและจำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับค่ะ เป็นทั้งผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายเองด้วยใช่
ค่ะ
แต่ แต่ว่าในส่วนของโซนสวนดอกไม้ ดิมเองก็จะให้เข้าเที่ยวปีละครั้งค่ะ เข้าเที่ยวชมแปลงผลิตจริงๆ
อืม
ปีละครั้ง
ค่ะ
ใช่
คือตัวไม้ดอกไม้ประดับนี่คือ ขายทั่วไปหรือว่าไปขายตามจุดสำคัญหรือไปใช้ในงานสำคัญอะไรยังไงบ้างคะ
มีทั้งหมดเลยค่ะ มีทั้ง อ่า เราขายให้พวกร้านต้นไม้ที่ต้องการไม้จะไปลงร้านในเพื่อจำหน่ายนะคะ
อือฮึ ค่ะ
หรือว่าจะเป็นพวกคาเฟหรือจุดเช็กอินต่าง
ค่ะ
ๆ ขนาดใหญ่เราก็จะผลิตให้
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะเป็นพวกงานพระราชพิธี
ค่ะ
หรือว่าสถานที่เช็กอินต่าง
อ๋อ
ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการระบุไม้ แล้วก็จะผลิตตามออร์เดอร์ให้
อุ๊ยงานในพระราชพิธีด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
คือโดยปกติแล้ว DD Flower Farm เนี่ยส่งดอกไม้ไปไปที่ไหนบ้าง
ทั่วไทยเลยค่ะแม้กระทั่งประเทศลาวเราก็เคยข้ามเรือไปส่งให้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
จะหาดใหญ่ จะสงขลา จะเหนือใต้ออกตก ทางฟาร์มมีบริการส่งทั่วไทยเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่
อันนี้คือโซนโซนดอกไม้ที่คือส่งไปไปทั่วประเทศเลยทั้ง
ใช่ค่ะ
ทั้งอาจจะไปขายปลีกด้วย แล้วก็ไปตามคาเฟจุดเช็คอินต่างๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็งานพระราชพิธีที่สำคัญ มาจากสุพรรณเหรอคะ
ก็เราได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะของงานมาจากบ้านเรานี่แหละ
อา
ก็คือ สุ เมืองสุพรรณบุรีค่ะใช่
ค่ะทีนี้ตรงหน้าเราดอกไม้แล้วก็ไม้ประดับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเป็นโซนเอ่อประเภทดอกไม้ประมาณไหนยังไงบ้าง
บ้านเราพูดกันง่าย ๆ จะใช้เป็นไม้แดด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็สามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปี
ค่ะ
แต่เป็นตามกระแสตามตลาดด้วยส่วนหนึ่งอย่างเช่น
ค่ะ
หน้าฝนก็จะมีการเปลี่ยนแปลง บางตัวก็อาจจะใช้ไม่ได้
อือฮึ
อย่างงี้ค่ะ แต่ส่วนมากบ้านเราจะใช้เป็นพวกไม้แดด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เช่น ดาวเรือง สร้อยไก่
ค่ะ
หงอนไก่ แพงพวย อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จะได้ทั้งปีเลยเป็นไม้แดดค่ะ
อืมไม้แดดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม้แดดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
วันนี้ก็เลยมาพบคุณผู้ชมท่ามกลางแดด
<chuckles>
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้น้องดีมจะจะสาธิตให้เราดู คือโดยปกติเราก็จะมีการเตรียมเตรียมกล้าไม้แบบนี้ใช่ไหมคะเพาะจากเมล็ดเหรอคะทั้งหมด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เพาะจากเมล็ดทั้งหมดค่ะ ผลิตเอง เพาะเองจากต้นกล้า จากเมล็ดแบบนี้เลย
ค่ะ
พอต้นกล้าพร้อมแล้วเนี่ยค่ะ เราเองก็จะมีการเตรียมถุง
อือฮึ
เป็นวัสดุผูกค่ะ แล้วก็เตรียมปลูกส่งให้ลูกค้า
ค่ะ อุ๊ยๆๆ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเบื้องหลังขั้นตอนแรกเลยค่ะ
อันนี้คือ อันนี้คือต้นกล้าที่เราเพาะแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้คือดาวเรือง
ต้นกล้าดาวเรืองค่ะใช่
อ่ะประมาณสักอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
อันเนี้ยค่ะ ประมาณ สิบห้า วันก็จะใช้การลงปลูกได้แล้ว
สิบห้าวัน สิบห้าวันนั่นคือในการลงปลูกแล้วก็มีการเตรียมเตรียมเอ่อเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือถุงใช่
บรรจุถุง
ถุงบรรจุค่ะ ก็คือใช้ในงานจริงเลย อันเนี้ยคือหน้าฟาร์มจริง ๆ หน้าแปลงจริง ๆ เลยค่ะ ที่นำส่งถึงมือลูกค้า อันเนี้ยคือเบื้องขั้น
ค่ะ
เบื้องแรกเลย ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ใช่ก็จะเป็นถุงเปล่า
ค่ะ
ๆ แบบนี้เลย ใส่วัสดุปลูกไป
ค่ะ ตอนนี้มีอีกหนึ่งท่านเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ
มือปลูก
มือปลูกมือปลูกของแป้งเชิญค่ะคุณป้า
มือปลูกเลยค่ะ เชิญค่ะ
คุณป้าป้าชื่ออะไรเอ่ย
น่า นั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรคะป้าหมูป้าหมูสวัสดีค่ะป้าป้าทีนี้หนูจะมาเป็นมือปลูกกับป้าอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะนี่เขาให้มาตั้งแต่ก่อนเข้ารายการแล้วฮะแทงนี้เลยนะลึกไหมคะ
ก็ลึก
ลึกเลยนะปกติคุณดีปลูกด้วยไหมคะ
ปลูกด้วยค่ะปลูกด้วย <chuckles>
ปลูกด้วยนะเป็นเจ้าของทำทุกอย่างนะ
ใช่ค่ะ ต้องทำเป็นทุกอย่างค่ะ
แทงเข้าไปเลยแล้วก็อ๋อมิดเลยเหรอคะ
จ้ะ
ไม่ไม่ต้องห่อให้ต้นเขาเหลือเลยเหรอ
อันนี้เดี๋ยวมันจะไอ้นี่เอง
เห็นไหมมือมือปลูกนะแป๊บเดียวเนี่ยไปแล้วปกติแล้วคือป้าเป็นคนคนปลูกแบบนี้แทบจะทุกสายพันธุ์เลยไหมคะ
จ้ะ
ปกติทำกี่คนเลย
ก็หลายคนนะ
หลายคนนะถ้าเกิดทั้งแถวอย่างนี้ใช้เวลานานไหมคะ
ก็ไม่นานเท่าไหร่
ปกติปลูกเวลากี่โมง <laughs> ไม่ปลูกอย่างงี้เนาะเวลานี้ปลูกไหม อ่าประมาณบ่ายสามอ่าเราก็เริ่มลงมือปลูกคุณดีมค่ะอันนี้ก็คือขั้นตอนแรกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วคุณดีมก็คือทำทุกหน้าที่เลยเหรอคะในในส่วนของฟาร์ม
ก็ต้องทำให้เป็นทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งหมดเลยแม้กระทั่งการบริหารหรือว่าการเพาะปลูกตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ค่ะ
ค่ะ สำหรับเอ่อตัวของของต้นไม้ที่เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่เป็นกลางแจ้งแบบเนี้ยค่ะคุณดีมค่ะการดูแลเนี่ยมัน ยากง่ายหรือว่ายังไงบ้างคะ
ไม้แต่ละตัวเราต้องดูความเหมาะสมค่ะ การให้ปุ๋ยให้น้ำแต่ละตัวเนี่ยจะแตกต่างกันไป แต่ละตัวจะมีการให้ปุ๋ยไม่เท่ากัน แล้วก็วันเวลาก็จะไม่เหมือนกันค่ะ จะมีความแตกต่าง
อ๋อก็คือความแตกต่างก็คือไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลยค่ะ ไม้แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันแม้กระทั่งสูตรปุ๋ยค่ะ
อ๋อมีสูตรปุ๋ยด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ มีการเด็ดยอด บางตัวเด็ดยอด บางตัวไม่เด็ดยอดค่ะ ต้องดูความเหมาะสมของไม้ค่ะว่างานนั้นเป็นไม้ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วอย่างนี้ตอนนี้ที่ที่ดีดีฟาร์มนี่มีสักประมาณกี่สายพันธุ์ได้คะสำหรับตัวดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับของเรา
เยอะมากๆเลยค่ะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย สายพันธุ์ขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าไม้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอด มีทั้งไม้หนาว ไม้แดด แล้วก็ไม้ฝนอย่างเงี้ยค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อืม
แต่ว่ารวมๆคร่าวๆแล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อย สายพันธุ์ชนิดขึ้นค่ะ
โอ้โฮ
ใช่
ก็คือการดูแลก็แตกต่างกันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ การดูแลแตกต่างกันเพราะไม้แต่ละตัวรายละเอียดไม่เหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ
การดูแล
แล้วอย่างโซนนี้ที่เราที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยค่ะเป็นเป็นโซนของการเพาะพันธุ์ประมาณไหนยังไงบ้างคะคุณดีม
ตัวนี้อย่างเงี้ยค่ะจะเป็นแปลงของดาวเรืองจะใช้อย่างเงี้ยก็จะออกในช่วงของเทศกาลสงกรานต์
อ๋อ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เห็นเป็นต้นกล้าอย่างนี้นะคะ แต่พอถึงเทศกาลสงกรานต์ปุ๊บก็จะเป็นดอกสวยๆ ก็สามารถไปจัดงานในเทศกาลสงกรานต์ได้
นานอยู่นะ
อย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าไม้จัดงาน คือมีการระบุไม้ระบุวันค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ในการเพาะในการผลิต เราผลิตวันนี้ในการต้นเดือนนี้นะ แต่ว่าดอกที่เราใช้จริงๆอ่ะจะเป็นงานในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
อืม
ใช่
แล้วแล้วอย่างนี้คือเราเรามีปริมาณเพียงพอกับลูกค้าที่เขา จะซื้อดอกไม้เราไหมคะ
อย่างแปลงเนี้ยค่ะผลิตได้หมื่นต้นขึ้นเลยค่ะ ใช่ ถ้าลูกค้าสั่งมาหมื่นต้นเราเองต้องเพาะไปเลยค่ะหมื่นสองก็คือเราจะมีเพียงพอให้ลูกค้าแน่นอนไม่ขาดแน่นอนมีแต่เกินอย่างเดียว
อา
<laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อ งั้นป้าหมูก็แสดงว่าป้าหมูก็ต้องจิ้มไปหมื่นต้นหมื่นสองเหรอคะ
<laughs>
อุ๊ยตายแล้วอันนี้อันนี้เป็นคุณคุณป้าแท้ๆไหม
คุณป้าแท้ๆเลยค่ะ
หลานใช้งานหนักใช่ไหมสรุปแล้ว
<laughs>
<laughs> หลานน่าจะใช้งานหนักนะเออก็อย่างที่เห็น
ก็อยู่ด้วยกันมาค่ะใช่
ที่เห็นด้านหลังเราก็คือว่ามันก็แล้วแต่ว่าจะเป็นกล้าพันธุ์อะไรยังไงใช่ไหมคะก็จะยาวไปเลย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ อย่างนี้จะเป็นพวกสร้อยไก่ค่ะ ดอกสีหลากสีจะมี ห้าถึงหก เฉดสีอ่ะ
ค่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นดาวเรือง ฝั่งนี้จะเป็นกระดุม แล้วแต่ค่ะว่าลูกค้าจะออเดอร์ตัวไหนมาอย่างไม้จัดงาน
อ๋อ ค่ะ
อย่างเนี่ยตัวเนี้ยก็จะเป็นไม้ช่วงที่เป็นเทศกาลสงกรานต์เนาะก็จะมีไม้ตัวนี้ลูกค้าตัวนี้มาห้าร้อย
ค่ะ
ตัวนี้มา หนึ่งพัน ประมาณนี้ค่ะ
อืม
เราก็จะเพาะแบบนี้เลย
ค่ะ อาแล้วอย่างในในในถุงเนี่ยค่ะถุงกล้าที่
ค่ะ
ที่คุณดีบอกมาเนี่ย เรา เราใส่อะไรเข้าไปบ้างเอ่ยบอกได้ไหมเนี่ย
วัสดุปลูกได้เลย วัสดุปลูกทั่วไปเลยค่ะ แต่ว่าเราจะใช้คุณภาพหน่อยก็คือเราจะสั่งเองจากแหล่งผลิตเลย
อือฮึ
ใช่ค่ะ จะเป็นแกลบขุยมะพร้าว เพิ่มความร่วนซุย เพิ่มความชื้น เพิ่มความเงี้ย ก็จะดูตามความเหมาะสมในปริมาตรที่ใกล้เคียงกัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอบอกว่าเป็น เป็น เป็นไม้กลางแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หน้าฝนทำไงคะ
หน้าฝนก็ทำได้ แต่ต้นอาจจะสูงไม่เท่านะ สวยไม่เท่า แต่ลูกค้าเนี่ยค่ะ พอบอกว่าหน้าฝนเนี่ย ทางฟาร์มเองจะมีการแนะนำไม้แล้วค่ะ อยู่แล้ว
อ่าฮะ
เป็นเบื้องต้นอยู่แล้วว่าไม้ตัวนี้ควรไม่ควร
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ จะอายุสั้นนะ จะอายุยาวนะ จริงๆปลูกได้ตลอดทั้งปี
ค่ะ
แต่จะขึ้นอยู่กับ เอ่อ ฟอร์มไม้ แล้วก็ด้วยอายุการใช้งานค่ะ ก็จะมีการแนะนำพูดคุยกันก่อน
อืม
มีการแนะนำเบื้องต้นค่ะใช่
อืม แล้วน้ำล่ะคะ รดยังไง
อย่างเงี้ยค่ะ รดน้ำแค่วันละครั้งพอ
วันละครั้งพอ
ใช่ค่ะตอนเช้าแค่นั้นเลยใช่
อืม ค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราก็ใช้ป้าหมู <laughs> เรียกใช้คำว่าใช้ป้าหมู
<chuckles>
เดี๋ยวให้เขาปลูกกล้าให้แล้วเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดอกอื่นดีกว่า
ได้เลย
ร้อยกว่าชนิดวันนี้คงดูไม่ครบ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าหน้าตาที่สวยงามของดอกสายพันธุ์อื่นๆเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะไปดูใน
ได้เลย
DD Flower Farm ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเขาบอกว่าที่เนี่ย อ่า ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย แต่ว่าหืม ปีละครั้ง
ปีละครั้งค่ะ
เออ ถ้าใครพลาดเนี่ยจะไม่ได้ชมนะ แต่เดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่าค่ะค่ะ
<chuckles>
เมื่อสักครู่นะคะ ก็ไปดูเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการบางส่วนเนาะใน ดี ดี ฟาร์ม ทีนี้อย่างที่น้องดีบอกว่าเนี่ยอย่างต้นกล้าที่เราเพาะไป อันนี้คือก็คือดาวเรือง แต่นี้สักประมาณสักกี่วันแล้วคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ต้นกล้าดาวเรือง อันนี้ประมาณ สิบห้า วันแล้วค่ะ หลังจากการปลูกนะรวมๆก็ประมาณ
อ่าฮะ
ยี่สิบ กว่าวันละ
ยี่สิบกว่าวัน
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ บอกว่าทุกต้นที่ปลูกไปไม่สามารถใช้งานได้หมดเนื่องจากอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็ไม่ใช่ทุกต้นที่จะมีการเกิดแล้วก็รอดพร้อมกันเนาะ มีทั้งอัตราการงอก
ค่ะ
มีทั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงต่อไป ดูจากในแปลงได้เลยนะคะว่าทุกต้นเนี่ยไม่ได้โตเท่านี้เนาะ
ค่ะ
ก็จะมีต้นที่มัน
อ่าฮะอ๋อ
drop ใช่ แล้วก็อย่างต้นนี้ดิมเองก็หยิบเพิ่งมาเมื่อกี้นี้เลย ก็คือไม่เกิด
ไม่เกิด
ใช่ ไม่ใช่ว่าทุกต้นดิมจะเอาไปส่งลูกค้าได้ค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ต่อจากการที่ว่าเราคัดอันนี้ออกเนาะ ในอนาคตต้นนี้อาจจะไม่โตก็ได้
ค่ะ
หรืออาจจะมีลักษณะที่ต่ำกว่าเพื่อน drop ลงไป
อือฮึ
แล้วต้นนี้ก็จะใช้งานไม่ได้เช่นกัน ก็จะเอาออกแบบนี้เลย
อ้าว แล้วอย่างนี้คือเราสามารถที่จะแยกเขาไว้รอให้เขาโตพร้อมเพื่อนได้ไหมคะ
ค่ะ
หรือว่าไม่ได้
ใช่ๆ ๆ แต่เนี้ยค่ะ เราจะรอจนกว่าเขาจะออกดอก หรือว่ากำหนดงานที่ลูกค้าตามการใช้งานเนาะ จะไปจัดงานหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่ต้นอย่างเงี้ย สมมุติในอนาคตเขาไม่เกิดขึ้น ดิมเองก็ต้องเอาออกเช่นกัน
อืม
มีฟอร์มที่แตกต่างไปจากเพื่อนๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแยกออกมา
ค่ะ นั่นหมายความว่าคือแต่ละต้นที่เราเพาะก็ต้องมีการคัดแบบนี้ทั้งหมดเลย
ใช่คัด ไม่ใช่แค่คัดรอบถึงสองรอบนะ สามถึงสี่ รอบเลยค่ะคัดจากแปลง
ค่ะ
แล้วก็มาจับกลุ่มรวมกันว่าต้นไหน drop ลงไป เราก็จะแยกออกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะไปอีกหน้างานอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ถึงจะนำขึ้นรถอีกครั้งหนึ่ง
อา แล้วในส่วนของการไป
ใช่ค่ะ
ไปจัดเนาะ ถ้า ถ้าโดยปกติเวลาไปจัดมันก็จะไม่ได้มีแค่ดอกไม้ชนิดเดียว
ใช่ค่ะ
หลายๆชนิดเลยอะ แล้วการโตของเขามันไม่ได้โตพร้อมกันอะ เรา เราใช้ทำยังไงอะให้มันออกมาสวยพร้อมกัน
สมมติไม้หมื่นต้นเนี่ยค่ะจะมีการจัดเลยว่าเป็นชนิดนี้กี่กี่พันต้นชนิดนี้กี่พันต้นจะมีการเรียงลำดับระหว่างความสูงความต่ำแม้กระทั่งโทนสีก็จะมีการจัดโทนเย็นโทนร้อนค่ะถ้าเป็นลักษณะของที่ฟาร์มเคยจัดทำนะคะก็จะมีการแบ่งแยกความสูงความต่ำของชนิดไม้แล้วก็เรื่องของโทนสีด้วยค่ะ
อือฮึ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
ก็เรียกว่าจะต้องมีการ เอ่อ ดูอายุของเขาด้วย
ใช่ค่ะ
ว่าจะออกดอกตอนไหน จะงามตอนไหน แล้วเวลาที่ ที่เราไป ไปจัดให้เขาเนี่ยค่ะ ต้องมีการตามไปดูแลไหม หรือว่าให้ข้อมูลว่าต้องดูแลอะไรยังไงบ้าง
อันนี้ค่ะทางฟาร์มจะมีการให้ข้อมูลแก่เจ้าของงานหรือว่าคนดูแลนะคะเราจะมีการพูดคุยว่ารดน้ำอย่างนี้นะตัวนี้อย่างนี้นะเงี้ยเพื่อยืดอายุจนถึงงานวันจบงานเลยหรือบางตัวเนี่ยค่ะจบงานแล้วก็สามารถนำไปปลูกลงแปลงได้ต่อใช่แล้วก็จะมีการเลี้ยงดูมีการแนะนำกับลูกค้าหน้างานเลยค่ะว่าเลี้ยงดูอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างเงี้ยค่ะใช่มีการแนะนำ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่ก็คือตัว ตัวแปลงเนาะ เขาเรียกอะไรนะ แปลง แปลงเพาะ
แปลงผลิตค่ะแปลงผลิต
แปลงผลิต ที่มีบางส่วนนะ ตอนนี้เท่านั้นนะคะ แต่ในความเป็นจริงก็คือจะ
ใช่ค่ะ
จะมีเยอะแล้วก็ไล่เรียงกันออกไป
ใช่โซนนี้จะเต็มที่เห็นว่างๆเนี่ยค่ะคือเขาออกเดินทางไปหมดแล้วลูกค้ามารับไปหมดแล้วค่ะใช่
อืม แล้วอย่างนี้จะเพียงพอไหมคะ
ก็หมดแปลงนี้นะคะก็เตรียมกรอกถุงเรียบร้อยพรุ่งนี้ก็นำมาลงใหม่เหมือนเดิมเราก็ปลูกเหมือนเดิมใช่ค่ะทั้งปีเลย
อ๋อ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ในส่วนที่เตรียมไว้สำหรับส่งลูกค้าแต่ว่าอันนี้คือปริมาณน้อย
ส่งลูกค้าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าที่นี่ไม่ได้ทำเพียงแค่ไม้ดอกไม้ประดับอย่างเดียวด้วย ดอกไม้ทานได้
ดอกไม้ทานได้ด้วย
อ่านะคะเดี๋ยวไปดูที่เตรียมส่งลูกค้ากันดีกว่าว่าจะหน้าตาสวยงามขนาดไหนกันค่ะนี่เราก็
ใช่ค่ะ
อันนี้คือจุดที่เราเตรียมไว้ให้ลูกค้าใช่ไหมคะน้องดีม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือดอกอะไรอะคะ
ตัวนี้สร้อยไก่ค่ะจะเป็นสร้อยไก่รวมสีใช่รวมสีค่ะจะมีห้าถึงหกเฉดสีค่ะ
รวมสี อ่าเวลาเราคัดให้ลูกค้าคัดยังไงเอ่ย
สีส้มสีชมพู ใช่ค่ะ ดูฟอร์มได้เลยว่าไม้จะเสมอกันอย่างที่บอกว่าเรามีการคัด
อืม
สามถึงสี่ รอบในการก่อนขึ้นรถให้ลูกค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่นี่เป็นบรรยากาศจริงๆเลยที่เวลาเราส่งลูกค้าก็จะไปประมาณนี้พี่ๆก็จะเรียงไปค่ะ
นี่คือเวลาลูกค้ามารับก็จะเป็นแบบนี้เด้อ
ใช่ค่ะ
อุ๊ย แล้วเขาจะไม่กระทบกันเหรอ
จริงๆไปได้ทั่วไทยเลยค่ะ สามถึงสี่ วันค่ะรถไว้ก็ได้ใช่ค่ะไม้จะทนมากเลยใช่
เหรอ อันนี้ไปที่ไหนคะเนี่ย
อันนี้ไปในกทมค่ะในเขตของกทมใช่
กทม โอ้ก็เรียงเป็นแบบเป็นชั้นๆแบบนี้เลย
ใช่ใช่หนึ่งคันนี่ไปได้สูงสุด สามถึงสี่พัน ต้นเลยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นรถคอกเปิดก็ไปถึง ห้าพัน ต้นเลยใช่ค่ะ
โอ้ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น เป็น เป็นออเดอร์สำหรับวันนี้
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ช่วง ช่วงเช้ามีไปยังคะ
มีไปแล้วสองคันค่ะไปก็คือสองคันใช่
สองคัน อืม
เรียบร้อยหมดแล้วใช่
ค่ะ อันนี้ก็เป็น สีสันนะคะที่
ใช่ค่ะ
คัดไว้แล้วนะคะ ให้สำหรับลูกค้าขึ้นรถไปโดยปกติแล้วคือ คือเขามารับเองและมีที่เราไปส่งด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าลูกค้าท่านใดสะดวกขับรถมารับเองเงี้ยได้เลยเรามีคนเลี้ยงให้เรามีคนขึ้นคนยกให้ค่ะหรือว่าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาอย่างเงี้ยทางฟาร์มมีบริการส่งทั่วไทยเลยใช่ค่ะส่งทั่วไทย
อืม เอ่อการดูแลระหว่างการส่งก็คืออย่างที่บอกเขาอยู่ได้
แต่ว่า ข้อหนึ่งที่ทุกคนรู้เลยเวลาไม้เราขึ้นไม้ให้ลูกค้าเลยค่ะเราต้องมีการงดน้ำหนึ่งวันขั้นต่ำเพื่อไม่ให้มีการช้ำการเน่าด้านในเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะไปนานแค่ไหนค่ะเราก็เลยเป็นไม้แห้งๆที่ว่ายกง่ายต่อการยกด้วยเพราะว่าน้ำหนักเบาเนาะแล้วก็ไม่มีการช้ำหรือว่าการร้อนด้านในด้วยก็จะมีการงดน้ำหนึ่งวันถึงได้บอกว่าถ้าลูกค้าอยากได้จริงก็ให้แจ้งกันก่อนเราจะมีการเตรียมไม้ให้เตรียมฟอร์มให้คัดให้อย่างเงี้ยค่ะใช่ดูแล
อ๋อ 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 ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าในส่วนของกรณีที่อยากจะมาซื้อแบบซื้อปลีกเนาะอาจจะไม่ได้ซื้อแบบอย่างเงี้ย
เยอะขนาดนี้ใช่ไหมคะ
สองสามร้อยต้นอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ใช่ ตอนนี้หน้าฟาร์มมีจำหน่ายแบบปลีกนะคะจะต้นเดียวสองต้นดิมให้เลือกเองให้คัดเองลูกค้าอยากได้สีไหนอยากได้ฟอร์มต้นแบบไหนสามารถเลือกสามารถคัดในแปลงในฟาร์มเองได้เลยค่ะต้นเดียวก็ตอนนี้มีจำหน่ายที่หน้าฟาร์มแล้วใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือง่ายๆเลยคือต้นเดียวก็ซื้อได้
ซื้อได้เลย
จะมาแบบปริมาณเยอะก็มีให้อันนี้ต้องสั่งล่วงหน้าไหม
ใช่ค่ะ ถ้าจำนวนเยอะแนะนำว่าให้สั่งล่วงหน้าด้วยเพราะว่าหนึ่งเราต้องมีการคัดฟอร์มใช่ให้ฟอร์มเสมอกันมากค่ะแล้วก็มีการงดน้ำมีการจัดเรียงมีการคัด
ค่ะ
สามถึงสี่ รอบถึงจะถึงมือลูกค้า
สักประมาณกี่วันคะ
แจ้งกันสักประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็ได้เรามีการเตรียมพร้อมตลอดอยู่แล้วค่ะไม้มีพร้อมตลอด
อือฮึ ค่ะ ก็คือขายปลีกมีขายส่งมี
มีค่ะ
ถ้าจะมาดูงานที่หน้าฟาร์ม
ยินดีเลย
ก็ได้แต่อย่างที่เราบอกไว้ว่ามีเรื่องของเอ่อดอกไม้ทานได้
ยินดีค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้ต้องสั่งยังไงบ้างหรือว่าต้องไปซื้อที่ไหนยังไง
ดอกไม้ทานได้ ดิมรบกวนว่าให้ลูกค้าระบุกับทางฟาร์มเลยว่านำไปใช้ประกอบอาหารนำไปใช้ตกแต่งคาเฟ่หรือว่ายังไงถ้าเป็นดอกไม้กินได้ดิมแนะนำว่าให้แจ้งกันก่อนบอกกันตามตรงได้เลยว่าเป็นเราไปใช้ดอกไม้กินได้นะเพราะว่า
ค่ะ อือฮึ อะฮะ
ดอกไม้กินได้เรียนกันตามตรงว่าการดูแลแตกต่างกัน
ค่ะ
การให้ปุ๋ยการให้ยาดอกไม้ทั่วไปอาจจะต้องใช้ยาในการฆ่าแมลงเนาะแต่ถ้าเป็นดอกไม้ทานได้เราไม่สามารถที่จะใช้ยาฆ่าแมลงได้
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ให้แจ้งกันได้เลยค่ะเพราะว่าทางฟาร์มจะผลิตแยกส่วนกันอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อก็คือแยกส่วนกันเพื่อความปลอดภัยด้วยแล้วก็การดูแลดอกที่สวยงามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งแล้วก็จะไปพูดคุยกันต่อว่าที่เนี่ยติดต่อมาได้ยังไงเขาบอกว่า
อืม
ให้มาเที่ยวแต่ให้มาปีละครั้งมาช่วงไหนบ้างเดี๋ยวไปชมกันต่อค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดใช่ไหมคะ ในพื้นที่ตรงนี้ก็น่าจะเตรียมไหม
ใช่
เตรียมสำหรับจำหน่ายไหมคะ
เตรียมพร้อมจำหน่ายออกแล้วค่ะ ก็คือตั้งฟอร์มแล้ว ก็คือออกตุ่มนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะบานสะพรั่งแล้ว
ค่ะ
ก็จะพร้อมออกเดินทาง
ค่ะ แล้วอย่างที่สวยๆด้านหลังเราอันนี้คือเขาสามารถมีได้ทุกฤดูกาลไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าตัวจะเป็นแพงพวยฝรั่งค่ะ จะมีได้ทั้งปี แต่ว่าจะออกผลผลิตไม่ดีในช่วงฤดูกาลหน้าฝน ใช่ค่ะน้องจะแพ้ฝนค่ะใช่
อืม แพ้ฝน แต่ว่าก็ ก็ยังมีอยู่
มีอยู่แต่อาจจะฟอร์มไม่สวยเท่าแต่โดยปกติหนูก็จะมีการแนะนำลูกค้ามีการพูดมีการบอกกันก่อนว่าฟอร์มนี้ไม่สวยนะ
อือฮึ
ลูกค้าสามารถสั่งได้หรือว่าเปลี่ยนแปลงเป็นตัวอื่นทดแทนได้ค่ะในหน้าฤดูกาลหน้าฝน
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าสามารถที่จะ จะบอกได้ว่าอยากได้สายพันธุ์ไหน แล้วก็ทางฟาร์มก็จะแนะนำว่าแบบนี้คือดีกว่านะเป็นไปตามฤดูกาลด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ดีกว่าใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และทีนี้เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นรายการแล้วบอกว่า นอกจากจากการจำหน่ายแล้วก็ที่นี่จะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เปิดยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็ DD Farm นะคะ จะให้เข้าชมแปลงผลิตจริงๆแบบนี้ หนึ่งปี หนึ่งครั้ง ก็คือฤดูกาลหน้าหนาวในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงประมาณกุมภาพันธ์ค่ะ
ค่ะ
ต้นกุมภาพันธ์ก็จะให้เพื่อนๆเข้าชมแปลงผลิตจริง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะจัดเป็นโซนสวนดอกไม้ จัดเป็นโซนถ่ายรูปให้ลูกค้า แถมด้านในฟาร์มก็จะมีคาเฟ่ด้วยค่ะคาเฟ่สำหรับโชว์ดอกไม้กินได้
อืม
ให้ลูกค้าลองชิม ให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปค่ะใช่
ค่ะ แล้วทำไมเราถึงไม่เปิดทั้งปีอะ
ทั้งปีไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราเป็นฟาร์มผู้ผลิตเนาะ
ค่ะ
ลูกเวลาลูกค้าเข้ามาเยอะๆเนี่ย บอกกันตามตรงเลยว่าลูกค้าบางท่านไม่ได้น่ารักเท่าไหร่ก็จะมีการเด็ด
อะฮะ
มีการ
อา
เหยียบเข้าแปลงทำให้ส่งผลต่อการผลิตค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราใช้แปลงผลิตจริงๆ ในการปลูกจริง
อืม
ก็จะมีลูกค้าบางท่านอาจจะดอกนี้สวยก็จะขอเอากลับบ้านหน่อยหยิบมาถ่ายรูปสักหน่อยประมาณนี้ค่ะ
อือฮึ
ก็เลยไม่สามารถที่จะทั้งปีได้
อืม
ก็จะขอเป็นฤดูกาลแค่
ค่ะ
สาม เดือนต่อ ต่อปีค่ะในช่วงหน้าหนาว
อา
แล้วก็หน้าหนาวเนาะ อากาศดีเดินสบายๆค่ะ
ค่ะ
ใช่
มีคาเฟด้วย
มีคาเฟ่ด้วยค่ะ
อ่า มีบริการอาหารประมาณไหนยังไงบ้าง
อาหารทานเล่น เฟรนช์ฟราย สเต็กเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็กาแฟ
ค่ะ
อิตาเลียนโซดา เดินเหนื่อยๆก็สามารถเข้ามาในคาเฟ่ได้ ก็จะมีห้องแอร์นั่งสบายค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วโดยปกติแล้วตัวที่ DD Farm เนี่ยค่ะ จะ จะเปิดรับลูกค้ากี่โมงยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นส่วนของการผลิตเนาะ เราเปิดจำหน่ายทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงถึงประมาณ ห้าโมงเย็นค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเปิดในโซนของสวนดอกไม้ในช่วงประมาณพฤศจิกาถึงกุมภาพันธ์ฤดูหนาวบ้านเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเปิดช่วงประมาณ แปดโมง ปิดประมาณ หกโมงเย็นค่ะ ใช่
ค่ะ เอ่อ น้องดีมองว่าในส่วนของการทำตัวไม้ดอกไม้ประดับตรงเนี้ยค่ะ มัน มันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรยังไงบ้าง
แน่นอนว่า มีตอนนี้ค่ะเราเป็นแปลงขนาดใหญ่เนาะมีการผลิตขนาดใหญ่ได้มีการโรงงานเนี่ยเข้ามาเสนอพวกเครื่องในการทุ่นแรงเนาะแต่ดิมเองยังมีความเชื่อมั่นของพี่น้องบ้านเราดิมเองจะไม่เลือกใช้พวกเทคโนโลยีเลยเทคโนโลยีจะมีในส่วนของการบริหารการตลาดก็ว่าไปแต่ว่าในการผลิตดิมจะใช้
อา ๆค่ะ ค่ะ อะฮะ ค่ะ
local farmer ทั้งหมดค่ะก็จะมีการสร้างรายได้ในชุมชนรวมถึงน้องๆพาร์ทไทม์ในส่วนของคาเฟ่นะคะก็จะใช้น้องๆนักเรียนในบริเวณที่ตั้งของฟาร์มค่ะก็จะ support local อย่างนี้ด้วยกัน
อา ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าทั้ง ทั้งคนในพื้นที่เองนะคะ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรต่าง
ใช่ค่ะ
ๆ ในพื้นที่ก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ตรงนี้ได้ กลับไปปรับ
ได้เลย
ใช้ บางคนอาจจะเป็นแบบเล็ก ๆ เนาะ อาจจะไม่ได้ใหญ่ แต่ก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ แล้วก็
ใช่ค่ะ
ที่นี่ยินดีให้คำแนะนำ ศึกษาดูงานได้ด้วยไหมคะตรงนี้?
แลกเปลี่ยนได้เลย ได้เลยค่ะก็มีการเปิดรับทั้งนักศึกษาอยากมาดูงานอยากจะมาดูการผลิตของทางฟาร์มว่าเป็นยังไงหรือว่าแม้กระทั่งนักเรียนนักศึกษาทั่วไปหรือว่าแม้กระทั่งคนทำงานหรือเกษียณอายุก็แล้วแต่ที่ฟาร์มยินดีต้อนรับทั้งหมดเลยค่ะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยได้เลยมาดูการผลิตแปลงผลิตว่าเป็นยังไงดิมพร้อมยินดีแนะนำค่ะ
ค่ะ อยากจะให้พูดถึงความภาคภูมิใจของคน
ใช่ <chuckles>
ในฐานะคนสุพรรณบุรีนิดหนึ่ง เพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยค่ะกลายเป็น หนึ่ง ส่วนสำคัญของงานในพระราชพิธี พระราชพิธีต่าง ๆ ตอนนี้มีความภาคภูมิใจยังไงบ้างคะ?
ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งเนาะอาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่อยู่เบื้องหน้าแต่ดิมมั่นใจว่าคนสุพรรณเนี่ยมีอีกหลายท่านหลายคนที่อยู่เบื้องหลังของดิมจะมีคนเก่งๆอีกเยอะเลยนะคะก็ยินดีทุกท่านจะมาแลกเปลี่ยนอะไรก็ยินดีมา support local ด้วยกันค่ะใช่
ค่ะ บอกพิกัดนิดหนึ่ง DD Farm อยู่ตรงไหนของโซนสุพรรณบุรีคะ?
ก็ DD ฟาร์มนะคะ DD ฟาร์มดอกไม้ตั้งอยู่ที่เขตตลิ่งชันอำเภอเมืองสุพรรณบุรีค่ะท่านใดมาไม่ถูกก็ง่ายๆเลยตั้งไปใน Google Map ได้เลยค่ะพิมพ์ไปว่า DD Flower Farm ก็จะขึ้นเลยหรือว่าถ้ายังไม่เจออีกก็เข้าไปที่หน้าเพจ
ค่ะ ค่ะ
Facebook ได้เลยนะคะพิมพ์ไปว่า DD Flower Farm ค่ะก็จะขึ้นหน้าเพจมีทั้งเบอร์โทรแล้วก็แจ้งพิกัดไว้ให้เรียบร้อยค่ะ
ค่ะก็สามารถมาได้ที่นี่นะคะ
ใช่
DD Flower Farm นอกจากจะเป็นสถานที่ในการผลิตไม้ดอกไม้ประดับส่งทั่วประเทศ ต่างประเทศก็มีด้วยนะคะยังยินดีให้ข้อมูลความรู้กับพี่น้องประชาชนที่สนใจด้วย
<chuckles>
สำหรับท่านใดที่ชมรายการแล้วนะคะ สนใจก็สามารถมาได้ที่ DD Flower Farm นะคะ วันนี้ขอบคุณเจ้าของสวยคนรุ่นใหม่ใจดีของเรานะคะ น้องดีมากค่ะที่พาเราไปพูดคุยค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ โอกาสหน้าจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ